Speed Dating การหาคู่รูปแบบใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่กำลังเผชิญกับอัตราการเกิดที่ลดลงต่อเนื่องต่ำที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง โดยข้อมูลในปี 2023 ของหน่วยงานทางด้านสถิติของรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะก็พบว่ามีอัตราเด็กเกิดใหม่อยู่ที่ราวๆ 200,000 คนเท่านั้นค่ะ ซึ่งลดลงมากกว่า 7% เมื่อเทียบกับปี 2022 ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีโซเชียลมีเดียและแอปหาคู่ แต่ว่าหนุ่มสาวเกาหลีใต้นะคะ ก็เลือกที่จะอยู่เป็นโสด แล้วก็ไม่แต่งงานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งรัฐบาลและหน่วยงานเอกชนเองก็มองเห็นถึงปัญหานี้นะคะ พยายามจะค้นหาวิธีการที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาพบเจอกันมากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือ Speed Dating หรือว่าการออกเดทแบบรวดเร็ว Speed Dating คืออะไร และกระแสนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้มนุษย์ต่างวัยจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ Speed Dating หรือว่าการออกเดทแบบรวดเร็วนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่จะทำให้คนหนุ่มสาวได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกันค่ะ โดยใน1 session นะคะก็จะมีเวลา 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะต้องสลับที่นั่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สลับคนที่จะทำความรู้จักกัน มีเวลาต่อคนอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ และค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 20,000 ถึง 50,000 วอน คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 400 ถึง 1,000 บาทค่ะในคู่ที่สนใจกันนะคะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยน contact เพื่อติดต่อกันในภายหลัง แต่ว่าสำหรับคู่ที่คิดว่ายังไม่ใช่ ก็จะมีการส่งกระดาษให้แทนเพื่อเป็นการปฏิเสธค่ะ โดยกิจกรรมนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากรายการทีวีที่มีชื่อว่า I am Solo รวมไปถึงรายการที่มีชื่อว่า Singles Inferno ค่ะ Speed Dating จึงตอบโจทย์หนุ่มสาวเกาหลีใต้ในยุคนี้นะคะ ที่เร่งรีบ แล้วก็ไม่มีเวลาหาคู่อย่างในปัจจุบัน นอกจากกิจกรรมที่นัดกันผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ Speed Dating ยังได้รับการสนับสนุนแล้วก็จัดขึ้นโดยรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะ ภายใต้ชื่อ Solomon's Choice ที่จัดขึ้นในเมืองซองนัมจังหวัดคยองกี โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมกว่า 2,500 คน แต่ว่าคัดให้เหลือ 400 คนเท่านั้นนะคะ โดยผู้เข้าร่วมจะมีอายุระหว่าง 26-38 ปี ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่คลาส coaching เรื่องของความรัก การแนะนำตัวผ่านการทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ MBTI Party Y รวมไปถึงช่วงเวลาแนะนำแล้วก็นำเสนอตัวเองนะคะ ชินซังจินซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองซองนัมก็บอกว่ากิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ มีการจับคู่สำเร็จถึงกว่า 40% และมากกว่า 130 คู่นะคะที่มีการติดต่อกันหลังจากที่จบงานไปแล้ว และกว่า 78% ค่ะที่มีความคิดในเชิงบวกเกี่ยวกับการแต่งงานมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา คนรุ่นใหม่ในเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อยนะคะ เลือกที่จะไม่รีบเร่งสร้างความสัมพันธ์เหมือนกับคนรุ่นก่อนๆ พวกเขาจึงมักถูกเรียกว่า Sampo Generation หรือ Generation ที่ละทิ้ง 3 สิ่ง นั่นก็คือการออกเดท การแต่งงาน และการมีลูก ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากความกดดันทางด้านเศรษฐกิจ ค่าครองชีพสูง หนี้การศึกษาแล้วก็รวมไปถึงความไม่มั่นคงในชีวิตการทำงานด้วย คนรุ่นนี้จึงตัดสินใจโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ความอยู่รอดในแต่ละวันมากกว่าการวางแผนสร้างครอบครัว ค่านิยมเกี่ยวกับการมีคู่ในเกาหลีใต้ก็เปลี่ยนไปนะคะ พวกเขามองว่าการสร้างความสัมพันธ์นั้นควรจะเป็นทางเลือกมากกว่าการกดดันจากสังคมที่จะต้องเดินตามกรอบเหมือนอย่างรุ่นพ่อแม่ และการมีชีวิตโสดที่มั่นคง อิสระสามารถดูแลตัวเองได้ จึงกลายเป็นภาพของความสำเร็จรูปแบบใหม่ ที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่การสร้างพื้นที่พบปะใหม่ๆ ก็เป็นความพยายามในการที่จะเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันนะคะ ท่ามกลางความท้าทายของสังคมที่คนรุ่นใหม่ต้องเผชิญค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันดูนะคะ